สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพามารับชมครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมมาตะเหล็กเด่นเหล็กวิ่งนะครับผม 8 นะครับไปหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อเอามาหาอาจารย์ที่เก่านะพี่น้องเนาะ มาหอดมาถึงแล้วนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับก็ถือว่าแดดพี่น้อง เป็นแดดสีครึมๆนะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับยามเข้าเราก็ชื่นชมตามยามบ่เข้าก็ให้กำลังใจกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับผมคอมเมนต์สุภาพนะครับ เอานะครับเข้าไปฟังเข้าไปชมน้ำกันพี่น้อง <laughs> น้ำนะครับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูกับ FC แม่หมู FC บ่าวเฒ่าท่านผู้ชม 30 แพ็คนะครับวันนี้จะเดินทางไปถวายครูบาวัดป่านะครับแล้วก็ปู่อยู่ป่าช้าพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจึงเดินทางไปน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับมาหาอาจารย์สิงห์ก่อน นะครับมาฮอดแล้วก็เขามาชมเขามาฟังน้ำกัน มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องนะครับ <laughs> งวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีแต่ว่าช่วงนี้มาตะเล็กเด่นน้อยจาน <laughs> มาตะเล็กเด่นพี่น้อง จับคู่ไม่เข้า สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเออ
มาที่เก่า มาเยี่ยมมายามกันเลยพี่น้องนะครับผ่านมาเคยมานะครับบ่แม่นว่า บ่เข้าแล้วบ่มาหากันเลยนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผันเทือมันเข่าได้บาทนี่
น้ำเขาเนาะ
หามันเข่าเบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องว่าจะเข่าบ่ถามมันเข่าแล้วก็จัง อันนั้นอีกที่นึงนะอาจารย์
ครับผม
เอางวดที่ผ่านมาให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง7กับ8นะ8มาอยู่8เป็นหลักร้อย
สองเทื่อละ
เอางวดนั้น3กับไปหลักร้อยว่ะอาจารย์
หลักร้อย
โอ้
ไม่ไปหลักร้อย
งวดอันนั้นมันออก324มันว่าอาจารย์
ครับครับ 324
4 กับเด่น7กับ8 8มันไปหลักร้อย
ครับ ไปหลักร้อย
งวดที่ผ่านมาออก852
ครับ
ถ้าสูตรของอาจารย์2นี่เด่นหากับ6ที่งวดเนี่ย
ครับเดือนหากับหก
เด่นหากับ6
พอดีเข้ากันพอดี
เขายืนบ่อาจารย์
เขาพอมาส้นกันพอดีนะ
<laughs> ชนกันพอดี
<laughs> ส้นสูตรส้นสูตรนี่พอดี
เอาวันนี้มีตลาดนัดบ่อาจารย์
วันนี้วันพฤหัสตลาดนัดใหญ่
วันพฤหัส ตลาดนัดใหญ่บ่
คลองถมครับ
คลองถมคลองถมอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง
พฤหัสกับอาทิตย์
พฤหัสกับอาทิตย์ตลาดใหญ่อยู่นี่
มี 2 วัน
นอกนั้นก็ มี2 วัน
ฝนตกบ่อาจารย์
ค่ะ
2-3 มื้อวันนี้
บ่ตก
โอ้แต่ว่ามื้อนี้เป็นเอาๆเนาะ
ครับ
เป็นอากาศสีเอาๆท่านผู้ชม
ว่าบ่ตกว่านก็ตกอยู่
ตกยุนบ่
ฝนหยุดมันร้อนบาดนี้
ฝนหยุดฮ้อน
โอ้ยเหงื่อไหลเลยว่าน
<laughs> นะพี่น้องนะกระต่างมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าบ่เข้าแล้วบ่มาหากันบ่แม่นจังซั่นพี่น้องแวะมาคือเก่ามาลงให้ FC บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าแต่ว่ามานี่ให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งไว้พี่น้องอาจารย์ก็ให้คือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เบิ่งไว้ว่ามันจะเข้าของเพิ่นบ่งวดนี่ เอาให้อาจารย์บอก FC นะครับผม16 สิงหาคม 2568 นะครับผม ครับอาจารย์
5กับ9ครับ
ครับ
หลักร้อยกับงวดนี้ก็จับต่อไป157
ครับ
หลักร้อย157
เต็มๆเลยบัด
วิ่งบน5กับ9
ครับ
85 95 65 75
ครับ
3ตัวก็185 195
ครับ
795 785ตัวเน้นไปที่85กับ95ครับ
ครับ โอ้ชุดบนนี้เลขเด่นเลขวิ่งหากับเก้า
ครับ ครับ
เน้นที่หา
เน้นที่หา
หาไม่แห้งบ่อาจารย์
แห้งครับ
ห้ามาแรงนะครับสูตรของอาจารย์สิงห์พี่น้อง
จับไป
หลักร้อย157นะครับผมเน้นตัวใดอาจารย์ตัวเด่นตัวเน้น
ตัวเน้นผมเน้น85กับ95ครับ
เน้นนะครับคือ85
85ตัวรอง95
ตัวร่อง95ชุดบน
ชุดบนนี่ 185รอง195จับหลักร้อย1ครับ
ครับ หลักร้อยหนึ่ง
ครับ
เน้นหนึ่งเลย
เน้น1เลย
185
185ครับ
หลักร้อยมี157 185ท่านผู้ชม
ครับ
ก็จะมี85 95 65 75นะครับชุดบน ถ้า3ตัวตัวเน้นคักๆก็ได้1185
ครับ
นะครับตัวร่อง195
ครับ
795 785นี่ตัวกัน
ครับ
วิ่งล่างเอาชุดล่างอาจารย์
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่2กับ7ครับ
2กับ7
ครับ
ครับ
2 7 6 7 9 7 1 7
ครับ
จับไปที่7
โอ้ ล่างนี่เด่น7
ครับเน้นไปที่2 7ล่อง6 7ครับ
ชุดล่างนี้นะครับคือ27
2 7
27ตัวร่อง67ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
97 17เป็นตัวกัน
ครับ อย่างละ4คู่คือเก่า
ครับ4คู่เท่านั้น
ครับ
โอ้
แต่ว่านี้มั่นใจอยู่หรอก
เอาพี่น้องนะครับผม มาให้อาจารย์ลงให้ FC คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ ให้ FC ลงให้เห็น เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องนะครับเนาะ เบิ่งไว้ก่อนงวดนี้จะเข้าของเพิ่นบ่ นะครับบ่าวเฒ่ากับผ้ามาคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับลงให้ FC นะครับงวดเข้าเฮาก็ว่าเข้างวดบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าบ่เข้าก็ว่าบ่เข้าพี่น้อง นะครับบ่แม่นบ่เข้าแล้วบ่มา พันย่ำมันเข้าพันจะว่า FC ว่าเอาคือบ่มาเนาะอาจารย์เนาะบ่เห็น
ประมาณ ครับ
เบิ่งไว้ก่อนว่างวดนี้ของเพิ่นสูตรเพิ่นจะเข้าบ่
ครับ
นะพี่น้องเนาะหรือถ้ามักตามที่เพิ่นลงให้นะเป็นแนวทางเฮาจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะถ้าถูกใจตรงใจ แต่ว่าถ้าบ่ถูกใจบ่มักคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ก่อน นี่ นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อาจารย์สิงห์ นะครับ16 สิงหาคม 2568 เลขเด่นเลขวิ่งบน 5 กับ 9 เด่นที่ 5นะครับหลักร้อย แต่ว่าเลขเด่นนี่ไปหลักร้อย2งวดแล้วดิอาจารย์
ครับครับสองงวด
งวดนั้น3ก็ไปหลักร้อย
<laughs> เมื่อกี้ก็ไปหลักร้อย
งวดเมื่อกี้8ก็ไปหลักร้อยได้พี่น้องเด้อเลขเด่นเพิ่นมาอยู่แต่ว่าไปหลักร้อย
ครับ
นะครับ ชุดเน้นพี่น้อง85นะครับเน้นคักๆ85ตัวร่อง95นะครับตัวกัน65กับ75 3ตัวเน้นนี่ชุดนี้หาลอตเตอรี่ไว้เลยมันว่าอาจารย์
ครับ
185 195นี่
ครับ
พี่น้องชุด3ตัวหาลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อได้โชคใหญ่เผื่อได้รางวัลใหญ่นะครับ795 785นี่เป็นตัวร่อง นะครับเลขเด่นล่างเลขวิ่งล่าง2กับ7เน้นที่7นะครับ27ตัวเน้นพี่น้อง67ตัวร่อง97 17ตัวกัน
ครับ
เป็นว่าอาจารย์
แม่นครับ
มักคักๆตัวนี้อาจารย์มักคักๆงวดนี้มักตัวใด
บนนี่ผมก็มักสองคู่นี่นะมัก85กับ95ครับ
อาจารย์ มัก85กับ95เลย
สองคู่ครับบน
สองคู่นี่
ครับ
ถ้าชุดบนนะ
ชุดบนครับ
หลักร้อยนี่มักหนึ่งบ่หลักร้อยนี่
หลักร้อยผมจับไปที่หนึ่งครับ
โอ้หลักร้อยจับไปที่หนึ่ง
เพราะมันส้นหลายสูตร
แต่ว่าบนนี่มักคักคือ85กับ 95
ครับ 185นะครับตัวเด่น
185ตัวเดียวเลย
ครับตัวรองกับ195
สามตัวนี่185ตัวเน้นตัว
ตัวรอง
คือว่าถ้าผู้ใดมักนี่ก็จัดไปเลยตัวนี้
ครับ อย่างละคู่สองคู่นี่
กับ195เท่านั้น
เท่านั้นครับ
185กับ 195โอ้อาจารย์
ครับแค่นั้นครับ
บอกว่าเราจัดไว้เลยพี่น้อง <laughs> ถ้าพอลอตเตอรี่ก็จะไว้อยู่ด้วยนี่
ครับครับ
นะครับลอตเตอรี่ถ้าชุดล่างเลยอาจารย์
ชุดล่างนี่ก็ฟันไปที่27กับ67นี่ครับ
27ตัวมักเลยบ่
ตัวมักตัว27ครับ
ตัว27นี่ตัวมักเลย
คู่เดียวครับ
คู่เดียว67นี่
ตัวรอง
ตัวร่อง
ครับ
โอ้ เอานะครับอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจให้เก่าแล้วพี่น้อง นะครับบ่หลายคู่ดอก
อย่างละคู่สองคู่ครับ
อย่างละ2คู่
ครับผม
ชุดบนเน้นก็คือ85กับ95เท่านั้น
ครับ
หลักร้อยคือเอา1ใส่
ครับ
185 195นะครับ หลักกล่างก็คือเน้น27ตัวร่องคือ 67โอ้
ครับ
บริเด่น2บ่อาจารย์เด่น7บ่ล่าง
ล่างเด่น7ตัวเลขส้นสองหลายกว่า
แต่บ่าวเฒ่าคือฝันได้คักแต่728นี่2มากจะบ่มา2728นี่บ่อาจารย์
728 ครับ มันกัน ส่วนมากมันเลขหลักหน่วยผมมันติด7นะ
ติด7ติดจารย์แต่ว่าขันบ่7กับ2นะมันบ่
บ่หลักหน่วยมันติด7ติด7กับ8อยู่แต่ผมคัดเอาตัวเส้นตัวที่มันส้นหลายมากนะ
แต่สูตรบนของอาจารย์เนี่ยหานี่กระติดกับสูตรอันนี้ได้สูตรเล็กสูตรเด่นของอาจารย์นะ
ครับ
สูตรหลักที่ว่าถ้าลงท้าย
พอดีส้นเลย
ลงท้ายด้วย2นะครับลงท้ายด้วย2มา10หน่วยงวดนี้ของอาจารย์จะเป็นหากับ6เนาะ
พอดีชนเลย
ชนกันที่หา
ครับ
แต่ว่าอาจารย์เอาหากับเก่ามา
ครับ
ตอนจับคู่นี่เน้นไปที่หาเล่นบ่
จับคู่นี่เน้นหาเพราะติดหา
85 95 65 75นี่พี่น้องชุดบน
หามาหลักหน่วย
แคปหน้าจอพี่น้องนะครับชุดบนอาจารย์ว่าเน้น2คู่นี่85กับ95นะครับหลักร้อยเอา1ไซได้พี่น้องเด้อ185อาจารย์บอกบ่าวเฒ่าจัดไว้เลย หาลอตเตอรี่ไว้เลย195นี่เป็นตัวร่อง นะครับ795 785นี่เป็นตัวกัน นะครับล่างเนี่ยอาจารย์มักคักก็คือ27เลขเด่นเลขวิ่ง2กับ7นะครับ27นี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยกับ27กับ67นี่พี่น้องถ้า28บ่มีเฮากับ27นี่พี่น้อง
ครับ
27เนาะอาจารย์เนาะ67 67ก็งามบ่าวเฒ่าก็มักอยู่ท่านผู้ชม
ครับผม
หาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แคปหน้าจอนะครับ คือบ่าวเฒ่าว่าพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ นะครับว่างวดนี้จะเข้าของเพิ่นบ่จะมาบ่97 17เป็นตัวรองชุดล่าง
ครับผม
ฝันดีต่องวดบ่อาจารย์
ยังไม่ได้ฝัน
ท่านได้ฝันเนาะ
แต่งวดที่แล้วฝันเข่าไหม ฝันมือขึ้นสุดท้ายมัน
โอ้ เอ้าบ่เป็นหยังรองวดนี้ล่ะอาจารย์เต้างวดนี้พี่น้อง นะครับมาหาอาจารย์ที่เก่าคือบ่าวเฒ่าว่าพี่น้อง นะครับให้ FC ได้เบิ่ง เบิ่งของอาจารย์ไว้ก่อนงวดนี้ จะมาของเพิ่นบ่เพราะว่า ไปหลักร้อยสองงวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เลขเด่นมันเป็นหลักร้อยสองงวดแล้วพี่น้อง <laughs> บ่เข้ากับมาพี่น้องนะครับ ให้ FC ได้เบิ่งเบิ่งไว้ก่อน
ครับ
กับให้ FC ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นถากก็มี นะครับผันบ่มา FC ก็จะว่าไปหาอาจารย์สิงห์ในบ่าวเฒ่าคนจะว่า
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์สิงห์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะครับพี่น้องให้กำลังใจกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ จังใดก็คอมเมนต์สุภาพพี่น้องนะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ให้โชคให้มานนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันนะคะ